อ้าว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่นะคะ มาแล้ววันนี้เรามาเทียบกันตอนนี้นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า นี่สวยไหมคะ แต่ว่าอันนี้ลองเอามาเทียบกันดูนะคะ อันนี้คือตีนนะคะ ตีนซิ่นที่สาวดอยทออยู่ ส่วนอันนี้คือ ตัวซิ่นนะคะ อันนี้คือตัวซิ่น แต่ว่าอันนี้แค่ลองเอามาประกบใส่กันเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเอามาเย็บใส่ตัวเดียวกันนะคะ เพียงแต่จะให้มาให้ดูว่าอันนี้คือตัวซิ่นต้องแบบนี้ แล้วก็ตีนซิ่นคืออย่างนี้ แล้วการทอผ้าหนึ่งผืนจะมีสองชิ้นนะคะ ผ้าหนึ่งผืนของเราจะมีสองชิ้น ในส่วนที่สาวดอยทออันนี้คือตีนซิ่น แล้วอันนี้ก็คือตัวซิ่น แต่ว่าตัวซิ่นผืนนี้จะจะไม่ได้ใช้ตีนสีนี้นะคะ อันนี้แค่ว่าลองเอามา ประกบให้ดูเฉยๆว่าผ้าหนึ่งผืนจะมีสองชิ้น แล้วอันนี้ก็ลายตัวซิ่นของน้อง น้องจะทอตัวซิ่นนะคะ น้องสาวข้างบ้านก็ลายก็จะมีหลากหลาย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกลายอะไรนะคะ เราไม่ได้ทอเราไม่ได้สนใจลายอะไรก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็เขาจะเอาไปประกบกับตีนซิ่นแบบไหนเราก็ไม่รู้ แต่ว่าของสาวดอยเนี่ย ตัวซิ่นที่จะเอามาประกบกับสีนี้คือมีช่างทออีกคนหนึ่งทออยู่ ก็ไม่รู้ของเขาเสร็จหรือยังเราก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ส่งเลย วันนี้จะเอาไปส่งเลยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ดูอันนี้เป็น ซิ่นพื้นเมืองตีนจกนะคะ ผ้าซิ่นตีนจกของล้านนาไทยเรา นี่มาดูกันอีกมุมหนึ่ง งานแต่ละชิ้นงานกว่าจะได้กว่าจะเสร็จแต่ละงานนะคะ ใช้เวลาเป็นเดือน ถ้าไม่ถ้าไม่ชอบไม่รักไม่ชอบในศิลปะจริงๆเราก็จะ ทำออกมาไม่ได้นะคะ ไม่มีใครทำได้ถ้าไม่รักไม่ชอบ เหมือนกันกับทำอย่างอื่นนะคะ ถ้าไม่รักไม่ชอบก็ทำไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสนใจก็ออเดอร์เข้ามาได้ที่ Facebook สโรชามีสัตว์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ลงไว้ในชุมชนนะคะ ขอบคุณค่ะ